รายงานการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนชุมชนไร่ศรีสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ตั้งอยู่ที่ถนนชยางกูล ตำบลไร่ศรีสุข อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ผู้บริหารโรงเรียน นายชวลิต มาลีรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนไร่ศรีสุข
มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน จำนวนนักเรียน สามร้อยสามสิบแปด คน
ตำบลไร่ศรีสุข มีพื้นที่บริการ เก้า หมู่บ้านดังนี้ บ้านไร่ศรีสุข บ้านคึมชาติ บ้านเป่าหวาย บ้านศรีราชา บ้านบูรพา บ้านนาหนองใหญ่ บ้านโคกสะอาด บ้านหนองแก้ว และบ้านไร่ศรีสุขหมู่ที่ เก้า ไม่มีรถเก็บขยะให้บริการ ซึ่งเกิดปัญหาในด้านการกำจัดขยะ ซึ่งเมื่อนายชวลิต มาลีรัตน์ได้มาลงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน จึงได้วางผังโครงสร้างในการบริหารการกำจัดขยะ ร่วมกับบุคลากรในการจัดทำไร่ศรีสุขโมเดล โดยน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในการบริหารการจัดการ ลำดับที่สองให้ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะ และพิษภัย โดยรับความร่วมมือจากเทศบาลสิริเสนา ลำดับที่สามประชุมคณะกรรมการเพื่อหาทางแนวการดำเนินการ
ทั้งในระบบภาคีสี่ฝ่าย ประชุมผู้ปกครองนักเรียน สภานักเรียน โดยทุกคนมีส่วนร่วม
ลำดับที่สี่จัดอบรมนักเรียนทุกสุดสัปดาห์ เพื่อให้รู้ถึง การคัดแยกขยะ การดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะในโรงเรียนมีดังต่อไปนี้ กิจกรรมการลดการใช้ซ้ำและการคัดแยกกลับมาใช้ประโยชน์ โรงเรียนมีการปรับปรุงระบบไฟฟ้า การรณรงค์เปิดปิดไฟ การเข้าร่วมโครงการแผงโซลาร์เซลล์ การสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น การกำจัดขยะอินทรีย์ ขยะเปียกหรือจำพวกเศษอาหาร โรงเรียนมีการปลูกฝังนิสัยให้นักเรียน ในการรับประทานอาหาร ไม่ดัง ไม่ตก ไม่หก ไม่เลอะ หากมีเศษอาหารเหลือ ก็จะนำทำไปเป็นปุ๋ย ซึ่งมีหลุมป้องกันกลิ่น ไม่เกิดมลภาวะ ขยะจำพวกเศษใบไม้ ทางโรงเรียนได้นำทำไปเป็นปุ๋ยชีวภาพ หรือปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อนำไปใช้กับแปลงนาสาธิต ปลอดสารพิษเฉลิมพระเกียรติ และจำหน่ายให้กับชุมชนในราคาถูกต่อไป กิจกรรมการกำจัดขยะรีไซเคิล เรียนจะมีการคัดแยกขยะในระดับชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนนำขยะรีไซเคิลมาขายให้กับทางโรงเรียน และทางธนาคารขยะจะจัดเก็บเอาไว้ที่ธนาคารขยะ เพื่อให้ครูสามารถบุก เพื่อให้ครูและบุคลากรสามารถเบิกไปใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอน และนักเรียนประดิษฐ์สิ่งวัสดุเหลือใช้ในคาบเวลาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมการจัดการขยะทั่วไป ขยะทั่วไปที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ หรือขายได้ ถ้าหากเผาก็จะเกิดมลภาวะทางเป็นพิษ โรงเรียนจึงคิดออกแบบเตาเผาแบบไร้มลพิษ และหาวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น ถังเหล็กเก่า ถังปั่นสแตนเลสของเครื่องซักผ้า นำมาประกอบออกแบบ จนกลายเป็นเตาเผาไร้มลพิษ ซึ่งสามารถใช้การได้ดี การจัดการขยะโดยประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการประยุกต์ใช้ในการจัดการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ขยะเปียก ขยะเศษใบไม้ สามารถผลิตเป็นปุ๋ยได้ ซึ่งจะใช้ในพื้นที่เกษตรของโรงเรียนจำนวน สาม ไร่ การส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการการจัดการขยะ จนทำให้บริเวณโรงเรียน เป็นโรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเล่น และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนทั่วไป ที่ใช้เป็นกิจกรรมในการออกกำลังกายในช่วงเช้าและช่วงเย็น สำเร็จผลงานที่โดดเด่นในการดำเนินการกิจกรรม จากปัญหาที่ทางโรงเรียน ไม่มีรถในการจัดเก็บขยะ เมื่อดำเนินกิจกรรมต่อมาทำให้ขยะลดลง สภาพแวดล้อมสวยงาม ไร้มลพิษในการจัดการเผาขยะ จนทำให้ชุมชนเข้ามาศึกษาดูงาน และให้โรงเรียนจัดทำเตาเผาขยะไร้มลพิษ เพื่อใช้ในเขตชุมชนตำบลไร่ศรีสุขทั้งเก้าหมู่บ้านต่อไป
การดำเนินงานต่อเนื่องในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนปลอดขยะ การศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้บูรณาการในรายวิชาต่างๆ การพัฒนาดูแลความสะอาดทั้งภายในโรงเรียนและหน่วยงานอื่นๆในชุมชน หน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและชุมชนมาศึกษาดูงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ การจัดทำเตาหุงต้มพลังงานแกลบ การเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์โครงการ การบริจาคเตาเผาขยะลดมลพิษให้กับหน่วยงานต่างๆ และได้รับรางวัลเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนปลอดขยะหลายรายการ เพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนปลอดขยะที่ยั่งยืนสืบต่อไป